ลำบากรัฐบาลนี้แย่แย่จริงๆมีแต่คนร้องกันแทบทุกบ้าน
ธรรมดาก่อนที่จะถอนหลักอวนค้าขายก็ดีนะตอนนี้มันเงียบไปหมดมันไม่มีรายได้แล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแต่ ดุนเคยตัวใหญ่เอามาทำกุ้งต้ม แต่รัฐบาลบอกว่าให้เราเลิก ถามว่าถ้าเราเลิกเราจะไปทำอะไรกิน
ชาวบ้านประมงเรือเล็ก ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน ต้องตกอยู่ในสภาพของความสิ้นหวังหลังจากที่รัฐบาลได้มีมาตรการในการจับกุมเรือประมงผิดกฎหมาย โดยนายอำนวยหอมทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านที่ทำอาชีพประมงได้ให้ความเห็นว่า ตนได้รับผลกระทบในการที่ไม่สามารถออกเรือทำประมงได้เหมือนเมื่อก่อน
เรือนะซื้อมาลำละหลายแสนอยู่นะครับ แต่เรือก็จอดมาแล้ว สี่ห้าเดือน โดยที่ไม่มีรายได้เลย ถามว่าเราซื้อเรือมาจอดเนี่ย ออกก็ออกไม่ได้ มันก็เหมือนกับเราเอาเงินไปทิ้งตรงนั้นเยอะ มันไม่มีรายได้เข้ามา มันผลกระทบมันเยอะ
เมื่อชาวบ้านออกทำประมงไม่ได้ จึงหันไปงมหอยเป็นอาชีพเสริมเพื่อมาทดแทนรายได้ที่หายไป จากที่เคยมีรายได้ต่อเดือนถึง สองหมื่น บาท ในวันนี้กลับไม่เหลือรายได้เลยแม้แต่บาทเดียว ดังเช่นกรณีของนางสาวพยงหอมทองอายุ สี่สิบหก ปี ชาวบ้านที่ทำอาชีพประมง ได้ให้ความเห็นว่ามาตรการนี้ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
ถามว่าจะเอาเงินที่ไหนไปส่งลูกเรียนเขามาซื้อหลักนะหลักหนึ่งสองแสนสามแสนเพราะว่าไอ้อย่างโฮงพางเนี่ยเขาทำหาทำมาหากินกันมานานแล้วบางคนน่ะก็พ่อแม่ลูกก็เรียนพอพ่อแม่แก่ลูกก็เรียนจบก็ไปทำงานไอ้พ่อแม่ก็เลิกทำทำไม่ไหวก็เลิกทำก็ขายต่อขายติดต่อกันไอ้พวกคนอีสานเขาก็มาซื้อหลักไปอยู่ๆรัฐบาลยกเลิกปุ๊บเขาร้องไห้กันระงมเลย
เนื่องจากจำนวนเรือในหมู่บ้านประมงจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ ลำไม่ถูกต้องตามระเบียบ ขณะที่นายกิจเจริญปันนาผลผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านชาวประมงตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้ให้ความเห็นว่าชาวบ้านส่วนมากมีแต่เรือเล็กที่ไม่สามารถขอออกทำประมงได้
ก็เดือดร้อนแบบที่เคยเล่าหนูฟังเดือดร้อนนะธรรมดาทางราชการเอาตามระเบียบไปทุกอย่างไอ้โน่นไอ้นี่นะต้องถูกต้องตามกฎหมายพันนี้อ่ะโดยทั่วไปพื้นบ้านเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะพื้นบ้านเขาทำตามที่เขาถนัดมาแต่เดิมๆนะนะอย่างทางราชการจะเพิ่มกฎหมายต้องอวนขนาดนั้นเรือขนาดนั้นต้องไปขออนุญาตอะไรต่างๆพวกนี้นะมันไม่ได้ทั่วถึงไปหมดหรอกนะ
หลังจากที่ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามราชกิจจานุเบกษา หากประเทศไทยไม่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังภายใน หก เดือน อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
แล้วตอนนี้โดนถอนไปแล้วถามพวกเขาทำอะไรกินอ่ะ
ขึ้นคานมาเป็นแสนเลยออกทะเลไปได้
เนี่ยเรือใหญ่ที่จอดมา
สามสี่วัน
มันไหลกระทบเลยทั้งเรือแพ เรือดุนกระดุนไม่ได้พงพางกลางไม่ได้ และเห็นข่าวเนี่ยว่าจะกระทบถึงหอยแมลงภู่เราอีกแล้วตอนเนี้ย
ถึงแม้ว่าทางรัฐบาลจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยพยายามปลดใบเหลือง อี ยู ให้ได้ภายใน หก เดือน แต่แนวโน้มที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้มีความชัดเจนมากนัก โดยนายสมชายทรัพย์สินไพบูลย์ ประธานชุมชนหมู่บ้านประมงตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ได้ให้ความเห็นว่าการห้ามใช้อุปกรณ์ทำประมงและงดออกเรือประมงนั้นทำให้ชาวประมงได้รับผลกระทบจากการที่ไม่สามารถนำเรือออกทำประมงได้
กฎเหล็กของ อี ยู เนี่ยสิบห้าข้อกฎเหล็ก แต่ที่มีผลกระทบก็คือจุดใหญ่ๆเลยให้เลิกอาญาบัตรเนี่ยของเรือประมาณห้าประเภทอวนรุนนะ อวนล้อมปลากระตักอวนลากคู่ลากแขก อวนตีปลาทูนะฮะ ไอ้ไอ้สี่ห้าประเทศเนี่ยสี่ห้าประเภทเนี่ยทีนี้ว่ามันกระทบกับผลในชุมชนเนี่ยชาวประมงชายฝั่งเนี่ยประเภทอวนรุน อวนรุนก็โดนผลกระทบไปด้วยจาก อี ยู นะฮะส่งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไร สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือเอ่อปลาไก่ ปลาไก่ก็คือเศษปลานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลากระป๋อง
จากนโยบายดังกล่าวทำให้ชาวบ้านประมงต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลปลดใบเหลือง อี ยู และแยกประเภทของเรือที่ออกประมง เพื่อช่วยเหลือชาวประมงไทยให้อยู่รอด เพื่อความมั่นคงของอาชีพที่มีมายาวนานหลายชั่วอายุคนต่อไป